The Entertainment Capital of the World หรือเมืองหลวงแห่งความบันเทิงของโลก จะเป็นฉายาของเมืองไหนในโลกนี้ไปไม่ได้ถ้าไม่ใช่ลาสเวกัส รู้ไหมว่าลาสเวกัสในอดีตเป็นเพียงทะเลทราย ก่อนที่จะค่อยพัฒนาเรื่อยมา จนวันนี้กลายมาเป็นเมืองแห่งคาสิโนและความบันเทิงที่สำคัญของโลก เส้นทางของลาสเวกัสวันนี้จะมีเป็นอย่างไร วันนี้กลุ่มของเราจะเล่าให้ฟังครับ เรามาเริ่มที่นายกเทศมนตรีของเมืองลาสเวกัสกันก่อนดีกว่า ปัจจุบันนายกเทศมนตรีของเมืองลาสเวกัสคือแคโรลีน กูดแมน แคโรลีน กูดแมนนะครับ เกิดวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม ปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง ในปัจจุบันนี้อายุ แปดสิบสาม ปี ซึ่งเป็นคนพื้นฐานเดิมมาจากเป็นคนนครนิวยอร์ก สหรัฐอเมริกา โดยตอนนี้ดำรงตำแหน่งนายกเทศมนตรีของเมืองลาสเวกัสตั้งแต่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ โดยเขานะครับได้จบการศึกษาจากมหาวิทยาลัยเนวาดาที่ตั้งอยู่ในเมืองลาสเวกัส โดยองค์กรที่เขาก่อตั้งสำคัญสำคัญนะครับ ก็คือ The Meadow School หรือโรงเรียนเอกชนแห่งหนึ่งที่ตั้งอยู่ในเมืองลาสเวกัสครับ โดยรองลงมาจากนายกเทศมนตรีของเมืองลาสเวกัส ลาสเวกัสยังมีสภาเทศบาลนคร ซึ่งในปัจจุบันประกอบไปด้วยอยู่ หก คนนะครับ คนแรกก็คือ ไบรอัน คันเซน วิกตอเรีย ซีแมน โอลิเวีย ดิอาส สตารอฟ เซดริก คีรี แล้วก็ไมเคิล เฟอเรครับ ในส่วนของสถาบันศึกษาที่สำคัญที่สุดของเมืองลาสเวกัส นั่นก็คือ มหาวิทยาลัยเนวาดา ลาสเวกัส มหาวิทยาลัยเนวาดา ลาสเวกัส ก่อตั้งขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเจ็ด และได้มีการพัฒนาเติบโตจนเป็นหนึ่งในสถาบันและศูนย์การวิจัยชั้นนำระดับอุดมศึกษาของสหรัฐอเมริกา โดยมีประชากรนักศึกษาระดับปริญญาตรีมีชีวิตมากกว่า สองหมื่นห้าพัน คน ซึ่งมีหลายๆคนนะครับที่เป็นคนรุ่นแรกของครอบครัวที่ทั้งพ่อและแม่ไม่ได้สำเร็จคุณวุฒิระดับมหาวิทยาลัยมาก่อน มหาวิทยาลัยมีชื่อเสียงในด้านความหลากหลาย โดยมีนักศึกษานานาชาติมากกว่า หนึ่งพัน คนจาก แปดสิบห้า ประเทศที่ลงทะเบียนเรียนที่มหาวิทยาลัย นอกจากนี้ยังมีองค์กรนักศึกษาในด้านวัฒนธรรม เชื้อชาติ ศาสนามากกว่า หนึ่งร้อย องค์กรที่มหาวิทยาลัย ซึ่งเป็นโอกาสที่นักศึกษาจะได้พบปะผู้คนจากพื้นเพที่คล้ายกัน เพื่อช่วยให้นักศึกษารู้สึกอบอุ่นมากยิ่งขึ้น นอกจากจะได้ขึ้นชื่อแล้วว่าเป็นเมืองแห่งคาสิโนและแหล่งท่องเที่ยวที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งของโลก วันนี้นะครับกลุ่มของพวกเราเลยจะนำเสนอสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจที่ครั้งหนึ่งเราควรที่จะต้องไปเยือนในลาสเวกัสกันนะครับ สถานที่แรกนะครับก็คือ Stratosphere Tower Stratosphere Tower หรือ Vegas World ก่อตั้งและดำเนินการโดยบริษัท Golden Entertainment เป็นทั้งโรงแรม คาสิโน และหอคอย ตั้งอยู่ทางตอนเหนือของ The Strip ลาสเวกัส จุดเด่นที่เป็นเอกลักษณ์ของที่นี่นะครับ ก็คือหอคอย Stratosphere บนความสูงถึง สามร้อยห้าสิบจุดสอง เมตร หอคอยสังเกตการณ์ที่สูงสุดในสหรัฐอเมริกา แถมยังเป็นสูงอันดับสองของฝั่งซีกโลกตะวันตก รองจาก ซี เอ็น Tower ประเทศแคนาดาเท่านั้น Stratosphere Tower เป็นสิ่งก่อสร้างที่จัดว่าสูงที่สุดในลาสเวกัส รวมถึงรัฐเนวาดาด้วย ตัวโรงแรมจะแยกออกมาต่างหาก มีทั้งหมด ยี่สิบสี่ ชั้น สองพันสี่ร้อยยี่สิบเจ็ด ห้อง และคาสิโนตั้งอยู่บนพื้นที่กว่า เจ็ดพันสี่ร้อย ตารางเมตร ในส่วนต่อมานะครับ ก็จะคือ เอ่อ ย่านการค้าที่สำคัญที่สุดของเมืองลาสเวกัส หรือที่เราเรียกกันว่า The Strip The Strip ในลาสเวกัสมีพื้นที่ยาวราวๆ หกจุดแปด กิโลเมตร เป็นส่วนหนึ่งของถนนลาสเวกัสใต้ในรัฐเนวาดา ประเทศสหรัฐอเมริกา ศูนย์รวมของบรรดาโรงแรม รีสอร์ท และคาสิโนมากมาย ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดติดอันดับโลก ภูมิทัศน์ของเขาโดดเด่นไปด้วยการใช้สถาปัตยกรรมแบบร่วมสมัยทั้งแสง สี เสียง ความบันเทิงจัดเต็มทุกรูปแบบ จึงเป็นหนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยมระดับโลก ทางเหนือของถนนสายนี้จะพบกับวินและองกอร์ โรงแรมสายหรูต่อด้วย เดอะมิราจ ดูภูเขาไฟระเบิดและแวะล่องเรือที่ เดอะเวนิเชียน กอนโดล่า The Strip จะกินระยะทางจากแถวๆคาสิโน Stratosphere ทางเหนือสุดไปถึงมันทะเลเบย์ทางใต้สุด ที่สุดท้ายนะครับก็คือ Caesar Palace Las Vegas Caesar Palace ครับตั้งอยู่ทางตะวันตกของ The Strip Las Vegas ระหว่าง Bellagio และ The Mirage อีกหนึ่งในสัญลักษณ์ที่มีขนาดใหญ่และสำคัญของ Las Vegas ที่นี่ก่อตั้งโดย เจ ซาโน ที่มีแนวคิดอยากสร้างที่พักเพื่อสัมผัสชีวิตในช่วงจักรวรรดิโรมัน พร้อมกับสิ่งอำนวยความสะดวกแบบครบครันด้วยภายในที่เต็มไปด้วยรูปปั้น เสาหิน ที่ยึดตามแบบยุคโรมันในแบบฉบับฮอลลีวูด รวมถึงรูปปั้นขนาด หกจุดหนึ่ง เมตรของเอ็งกัสตัส ซีซ่าร์ บริเวณหน้าทางเข้าอีกด้วย ลำดับต่อไปนะครับ เราจะมาเริ่มตั้งแต่จุดเริ่มต้นของเมืองลาสเวกัส จนมาถึงลาสเวกัสในปัจจุบัน เกิดเหตุการณ์ใดๆบ้าง เกิดอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้าง ขอให้ทุกท่านเชิญรับชมได้เลยครับ
ลาสเวกัสเป็นเมืองที่ตั้งอยู่ในรัฐเนวาดา ซึ่งเป็นรัฐฝั่งตะวันตกของสหรัฐอเมริกา โดยเมืองแห่งนี้มีประชากรอยู่ประมาณ หกแสนสี่หมื่นสองพัน คน ต้องบอกก่อนว่าภาพของลาสเวกัสที่เราเห็นในทุกวันนี้ เปลี่ยนไปจากอดีตโดยสิ้นเชิง เพราะแต่ก่อนพื้นที่แห่งนี้เป็นเพียงทะเลทรายที่แห้งแล้ง โดยจุดเปลี่ยนสำคัญของลาสเวกัสเกิดในปี หนึ่งเก ก้าศูนย์ห้า เมื่อที่นี่ได้ถูกตั้งเป็นเส้นทางผ่านและจุดพักรถไฟสายลอสแองเจลิส ซอลต์เลค เรลโรด ที่เดินทางระหว่างเมืองลอสแองเจลิสและเมืองซอลต์เลคในรัฐยูทาห์ เมื่อรวมกับการพัฒนาระบบสาธารณูปโภคโดยเฉพาะระบบน้ำประปา ก็ทำให้เริ่มมีประชาชนหลั่งไหลเข้ามาทำงานในลาสเวกัสเพิ่มขึ้น จนปี หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง ลาสเวกัสก็ถูกยกระดับเป็นเมืองอย่างเป็นทางการ จุดเปลี่ยนที่ทำให้ลาสเวกัสเติบโตขึ้นไปอีก เกิดขึ้นอีกครั้งในช่วงปี หนึ่งเก้าสามหนึ่ง ถึง หนึ่งเก้าสามหก หลังจากที่ประธานาธิบดีเฮอร์เบิร์ต คลาร์ก ฮูเวอร์ ได้อนุมัติงบประมาณสำหรับก่อสร้างเขื่อนฮูเวอร์ ซึ่งมีพื้นที่ก่อสร้างในรัฐเนวาดา เขื่อนฮูเวอร์เป็นเขื่อนคอนกรีตขนาดใหญ่ที่ถูกสร้างขึ้นเพื่อป้องกันอุทกภัย จัดการระบบชลประทานรวมไปถึงใช้สำหรับผลิตพลังงานไฟฟ้า ก่อสร้างเขื่อนขนาดใหญ่แห่งนี้ทำให้มีแรงงานโดยเฉพาะคนหนุ่มจำนวนมากหลั่งไหลเข้ามาทำงานในรัฐเนวาดาและเมืองลาสเวกัส เมื่อมีการผลิตไฟฟ้าจากเขื่อนแห่งนี้ส่งผลให้เริ่มมีนักธุรกิจเข้าไปทำการก่อสร้างโรงแรมและที่พักใหม่ๆมากมายตามแนวถนนในลาสเวกัส ในเวลานั้นนักธุรกิจท้องถิ่นที่เริ่มมองเห็นโอกาสมีความคิดที่จะลงทุนก่อสร้างคาสิโนและสถานบันเทิงยามค่ำคืนเพื่อสร้างความบันเทิงให้กับคนงานมากมายที่ก่อสร้างเขื่อน รัฐบาลท้องถิ่นของรัฐเนวาดาจึงร่วมกันพิจารณาข้อดีข้อเสียของการจัดตั้งธุรกิจคาสิโนและการพนันต่างๆขึ้นในเมือง จนสุดท้ายได้ข้อสรุปว่าธุรกิจการพนันจะสร้างประโยชน์ทางเศรษฐกิจให้เมืองและธุรกิจอื่นๆต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเป็นแหล่งท่องเที่ยว ร้านอาหาร โรงแรม เที่ยว ร้านอาหาร โรงแรม สภานิติบัญญัติแห่งรัฐเนวาดาจึงออกกฎหมายให้การพนันสามารถทำได้อย่างถูกกฎหมาย โดยรัฐบาลท้องถิ่นได้มีการออกใบอนุญาตประกอบธุรกิจการพนันขึ้นเป็นครั้งแรกในปี หนึ่งเก้าสามหนึ่ง ในช่วงนั้นนักธุรกิจคนหนึ่งที่มีชื่อว่าโทมัส ฮิวจ์ ซึ่งทำธุรกิจที่พักในรัฐแคลิฟอร์เนียได้ขับรถเข้ามาที่เมืองลาสเวกัส และระหว่างทางยางรถของเขาก็เกิดรั่วขึ้นมา ระหว่างที่เขารอช่างมาซ่อมยาง เขาไม่มีอะไรทำจึงเริ่มนับรถที่วิ่งในเมืองลาสเวกัส ซึ่งก็นับได้จำนวนมาก จนเขาบอกกับตัวเองว่าที่นี่จะ perfect มากสำหรับโรงแรมแห่งใหม่ของเขา เขาตัดสินใจสร้างโรงแรมที่ชื่อว่า เอลรันโช ซึ่งเป็นโรงแรมที่มีคาสิโนอยู่ภายในเป็นแห่งแรกของลาสเวกัส และแน่นอนว่าเขาประสบความสำเร็จอย่างงดงามจากการตัดสินใจการลงทุนครั้งนี้ จนทำให้นักธุรกิจคนอื่นหลั่งไหลเข้ามาลงทุนและก่อสร้างโรงแรมที่มีคาสิโนในตัว ในลาสเวกัสเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว หนึ่งในนั้นคือฟลามิงโก โรงแรมที่มีคาสิโนในตัว ซึ่งปัจจุบันยังเป็นหนึ่งในโรงแรมที่มีชื่อเสียงมากแห่งหนึ่ง จากการที่เป็นสถานที่ถ่ายทำภาพยนตร์คลาสสิกหลายเรื่อง และยังมีอีกหลายโรงแรม รีสอร์ท และแหล่งบันเทิงชื่อดังระดับโลก เช่น เอ็ม จี เอ็ม Resort International Las Vegas Sands ในลาสเวกัสมีถนนสายหนึ่งชื่อว่าลาสเวกัสสตริป ซึ่งเป็นถนนที่รายล้อมไปด้วยโรงแรม รีสอร์ท คาสิโน ร้านอาหารชั้นเลิศ และสถานที่ท่องเที่ยวมากมายที่มีชื่อเสียงหลายแห่ง เรียกได้ว่าถ้าใครมาเที่ยวลาสเวกัส อย่างไรก็ต้องก้าวเท้าไปเหยียบถนนสายนี้ให้ได้ ที่น่าสนใจคือ ปริมาณหนึ่งในสามของรายได้จากภาษีรัฐเนวาดามาจากธุรกิจการพนัน อย่างไรก็ตามลาสเวกัสไม่ได้ขึ้นชื่อเพียงแต่ธุรกิจคาสิโนการพนัน และสถานบันเทิงเท่านั้น เพราะปัจจุบันลาสเวกัสเป็นเมืองที่ติดท็อป สาม เมืองสำหรับการจัดประชุมทางธุรกิจในสหรัฐอเมริกา โดยในปีที่ผ่านมามีการจัดประชุมไม่ต่ำกว่า สองหมื่น ครั้งในเมืองแห่งนี้เลยทีเดียว พอเรื่องเป็นแบบนี้ลาสเวกัสจึงเป็นเมืองที่มีนักท่องเที่ยวมาเยือนมากที่สุดแห่งหนึ่งในสหรัฐอเมริกาและในโลก ลองมาดูจำนวนนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาที่ลาสเวกัส ปี สองพันห้า จำนวนนักท่องเที่ยว สามสิบแปดจุดห้า ล้านคน ปี สองพันสิบสอง จำนวนนักท่องเที่ยว สามสิบเก้าจุดเจ็ด ล้านคน ปี สองพันสิบเก้า จำนวนนักท่องเที่ยว สี่สิบสองจุดห้า ล้านคน แม้แต่ในปี สองพันยี่สิบ ซึ่งเป็นปีที่โควิด สิบเก้า ระบาดอย่างรุนแรงในสหรัฐอเมริกา ก็ยังมีนักท่องเที่ยวเดินทางมายังลาสเวกัสมากถึง สิบเก้า ล้านคน แน่นอนว่าถ้าการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า เริ่มเบาลง ลาสเวกัสก็คงจะกลับมามีสีสันเต็มที่ และคลาคล่ำไปด้วยนักธุรกิจ นักท่องเที่ยว นักเสี่ยงโชคนั่นเอง
เจาะลึกด้านเศรษฐกิจ การเสี่ยงโชคหรือพนัน เป็นกิจกรรมที่อยู่คู่กับสังคมมนุษย์มาอย่างยาวนาน แต่การเดิมพันที่ต้องวางเงินก็มักขัดกับจริยธรรมของสังคม ทำให้กิจกรรมพนันส่วนใหญ่เลยถูกมองว่าเป็นเรื่องผิดกฎหมาย แต่ก็มีบางประเทศที่ทำให้การพนันเป็นสิ่งถูกกฎหมาย ภายใต้สถานที่ที่กำหนดอย่างคาสิโน ซึ่งกลุ่มของพวกผมเชื่อว่าลาสเวกัสต้องเป็นชื่อที่ใครๆก็นึกถึงเป็นแน่ จากเมืองกันดารกลางทะเลทรายที่ไม่มีอะไรเลย มาจับธุรกิจการพนันและทำให้ถูกกฎหมาย จนกลายเป็นต้นแบบของเมืองคาสิโนทั่วโลกได้ยังไงกัน วันนี้ผมจะมาเล่าให้ทุกคนฟังเอง กำเนิดดินแดนแห่งทะเลทราย ที่ตั้งเมืองลาสเวกัสปัจจุบัน คือจุดที่เรียกว่า ทะเลทรายโมฮาวี ซึ่งค่อนข้างแห้งแล้ง โดยในปี หนึ่งแปดสองหนึ่ง มีกลุ่มพ่อค้านักสำรวจที่จะเดินทางจากเม็กซิโกไปแคลิฟอร์เนีย ซึ่งระหว่างทางก็ตั้งแคมป์อยู่ในทะเลทรายโมฮาวี โดยมีนักสำรวจคนหนึ่ง ชื่อราฟาเอล ริเวรา ได้แยกตัวไปค้นหาแหล่งน้ำ และบังเอิญไปพบกับโอเอซิสกลางทะเลทรายเข้า ทำให้โอเอซิสที่ถูกค้นพบนี้กลายเป็นจุดแวะพักยอดฮิตในทะเลทรายโมฮาวี และมีการตั้งชื่อเป็นภาษาสเปนว่าลาสเวกัสตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ในปี หนึ่งแปดสี่สี่ เป็นช่วงที่สหรัฐกำลังจะทำสงครามกับเม็กซิโก ทำให้สหรัฐส่งทหารเข้ามายึดลาสเวกัส และสร้างเป็นฐานทัพ ซึ่งพอหลังจากสงครามจบ ลาสเวกัสก็กลายเป็นดินแดนของสหรัฐ และจากฐานทัพก็กลายเป็นหมู่บ้านเล็กๆของคนอเมริกัน ยุคตื่นทองและเส้นทางรถไฟ ในปี หนึ่งแปดสี่แปด ค้นพบทองคำในแคลิฟอร์เนีย ซึ่งข่าวเรื่องทองกระจายรวดเร็วยิ่งกว่าไวรัส ผู้คนจากทั้งสหรัฐและต่างประเทศแห่กันมาขุดทองที่แคลิฟอร์เนียกว่า สามแสนคน ลาสเวกัสที่เป็นเหมือนประตูบ้านของแคลิฟอร์เนีย ก็เริ่มคึกคักมากขึ้น โดยเฉพาะธุรกิจโรงแรมและร้านอาหารที่บูมขึ้นมาอย่างต่อเนื่อง จากเหล่านักขุดทองที่เดินทางมาจากทั่วสารทิศ และถึงแม้ยุคตื่นทองจะจบลงไป แต่ยุคอุตสาหกรรมก็เข้ามาแทนที่ มีการสร้างทางรถไฟโยงใยไปทั่วประเทศ เพื่อรองรับอุตสาหกรรมที่กำลังเติบโตของสหรัฐ และในปี หนึ่งเก้าศูนย์ห้า ก็มีการสร้างทางรถไฟจากเมืองลอสแอนเจลิสไปซอลต์เลกซิตี้ ซึ่งบังเอิญว่าลาสเวกัสเป็นทางผ่านพอดิบพอดี กลายเป็นจุดแวะพักยอดฮิตอีกครั้ง มีคนสัญจรไปมาในแต่ละวันนับพันคน และจากการที่มีคนจากหลายๆที่ผ่านไปผ่านมา ทำให้ลาสเวกัสเริ่มไม่ค่อยมีระบบระเบียบ มีนักลงทุนเข้ามาทำธุรกิจสีเทา ทั้งซ่องโสเภณี ร้านเหล้าเถื่อน สถานบันเทิงหนีภาษี รวมถึงคาสิโนที่ผิดกฎหมาย กลายเป็นว่าภาพลักษณ์ของเมืองในช่วงนี้ดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่ และถึงแม้เงินจะไหลเข้าเมืองเยอะ แต่เกือบครึ่งหนึ่งเป็นเงินที่อยู่นอกระบบ อีกทั้งประชากรของเมืองก็มีน้อยมาก แค่ประมาณ แปดร้อย คน ทำให้ลาสเวกัสเป็นเมืองที่ค่อนข้างโตช้า แต่แล้วใครจะคิดล่ะว่าเมืองกลางทะเลทรายนอกกฎหมายที่ไม่ค่อยโตนี้ ในอนาคตจะกลายเป็นเมืองที่โตพรวดพราดขึ้นมา เพราะวิกฤตเศรษฐกิจระดับโลก วิกฤตเศรษฐกิจโลกสู่อนาคตของลาสเวกัส ในปี หนึ่งเก้าสองเก้า ได้เกิดเหตุการณ์ที่เรียกว่า The Great Depression หรือเศรษฐกิจตกต่ำทั่วทั้งโลก คนอเมริกันตกงานกันเป็นว่าเล่น รัฐบาลสหรัฐที่ต้องการให้คนมีงานทำ เลยตัดสินใจทุ่มงบประมาณมหาศาล ทำโปรเจกต์ยักษ์ใหญ่ในปี หนึ่งเก้าสามหนึ่ง คือการสร้างเขื่อนฮูเวอร์ ซึ่งเป็นเขื่อนคอนกรีตเสริมเหล็กขนาดใหญ่ที่สุดในโลก ตรงแม่น้ำโคโลราโด ระหว่างรัฐเนวาดากับแอริโซนา และเป็นเรื่องบังเอิญอีกแล้ว ที่เขื่อนฮูเวอร์อยู่ห่างจากลาสเวกัสแค่ ห้าสิบสาม กิโลเมตร คนงานต่างทยอยกันเข้ามาสร้างเขื่อน ทำให้ในช่วงนี้ประชากรของเมืองพุ่งขึ้นในระดับ หนึ่งหมื่น คน และแน่นอนว่าคนที่ทำงานหนักมาทั้งวันก็ต้องเหนื่อยเป็นธรรมดา ธุรกิจกลางคืนของลาสเวกัสเลยตอบโจทย์คนกลุ่มนี้แบบสุดๆ นักธุรกิจที่ตาลุกวาว เริ่มเห็นโอกาสการเติบโตของเมือง เลยเข้ามาลงทุนในธุรกิจโรงแรมผสมคาสิโน เริ่มตั้งแต่การสร้าง Northern Club ในปี หนึ่งเก้าสามหนึ่ง เป็นคาสิโนแห่งแรกที่ถูกกฎหมายในลาสเวกัส ซึ่งตื่นตาตื่นใจทั้งคนงาน และนักท่องเที่ยวที่ผ่านไปผ่านมา ดึงดูดให้เข้ามาเที่ยวในฟรีมอนต์สตรีท จนกลายเป็นโซนธุรกิจกลางคืนที่เติบโตอย่างรวดเร็ว ซึ่งในเวลาเพียงแค่ ห้า ปี ฟรีมอนต์สตรีทก็กลายเป็นดาวน์ทาวน์หรือใจกลางความเจริญของลาสเวกัสไปในที่สุด ลาสเวกัส สวนสนุกของสหรัฐอเมริกา หากใครมองว่าลาสเวกัสจะจมปลักอยู่แต่กับการพนันและคาสิโนแล้วล่ะก็ พวกผมขอบอกเลยว่าไม่ใช่แบบนั้นแน่นอน เพราะด้วยจำนวนนักท่องเที่ยวที่หลั่งไหลเข้ามา ทำให้โรงแรมกับร้านอาหารเติบโตตามไปด้วย เหล่านักลงทุนก็ได้มีการวางเอาไว้ว่าจะใช้โอกาสนี้เปลี่ยนลาสเวกัสให้กลายเป็นสวนสนุกของสหรัฐอเมริกาไปเลยดีกว่า สิ่งที่ตามมาคือตลอดทศวรรษ หนึ่งเก้าหกศูนย์ มีการจัดงานอีเวนต์ต่างๆอยู่ตลอด พร้อมกับเชิญศิลปินเซเลบมาโปรโมทเมืองเพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยว เช่น แฟรงค์ ซินาตรา แซมมี่ เดวิส เวน นิวตัน และสำคัญที่สุดคือซูเปอร์สตาร์ในยุคนั้นอย่างเอลวิส เพรสลีย์ ราชาร็อกแอนด์โรล ที่เข้ามาซื้อบ้านและปักหลักอยู่ในลาสเวกัส ทำให้ทั่วทั้งสหรัฐรู้จักลาสเวกัสในด้านของความบันเทิง คราวนี้เลยทำให้สปอตไลท์เริ่มฉายมาที่เมืองมากขึ้น ทั้งภาพยนตร์ เอ็ม วี และรายการทีวีต่างๆ ในสหรัฐก็นิยมใช้ลาสเวกัสเป็นฉากหลังของตัวเอง กลายเป็นการโปรโมทเมืองให้ดังเป็นพลุแตกไปทั่วโลกโดยอัตโนมัติ ศูนย์กลางความบันเทิงและจัดการประชุม ตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าแปดศูนย์ เป็นต้นมา จำนวนประชากรของลาสเวกัสเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วเป็นหลักแสนคน และเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ อย่างต่อเนื่องทุกปี ซึ่งในปี สองพันยี่สิบ ลาสเวกัสมีจำนวนประชากร หกแสนสี่หมื่ สี่พันห้าร้อยเก้าสิบสี่ คน และตั้งแต่ปี สองพัน เป็นต้นมา ลาสเวกัสก็ได้รับการขนานนามว่า เป็นเมืองหลวงแห่งความบันเทิงของโลก มีจำนวนนักท่องเที่ยวเข้ามาเฉลี่ยในหลัก ยี่สิบ ล้านคน ซึ่งพีคที่สุดในปี สองพันสิบเก้า โดยมีนักท่องเที่ยวเข้ามา สี่สิบสองจุดห้า ล้านคน ส่วนในปี สองพันยี่สิบ ที่เจอสถานการณ์โควิด สิบเก้า ก็ยังสามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวได้ สิบเก้า ล้านคน และในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่เริ่มฟื้นตัว มีนักท่องเที่ยวที่เข้ามา สามสิบสองจุดสอง ล้านคน เรียกได้ว่าแสงสีความบันเทิงของเมือง เป็นแม่เหล็กที่ดูดนักท่องเที่ยวได้เป็นอย่างดี ไม่ว่าจะอยู่ในสถานการณ์แบบไหน อีกทั้งลาสเวกัสยังเป็นเมืองศูนย์กลางของการประชุมสหรัฐ ที่หากมีการประชุมของทั้งนานาชาติ ภาครัฐ หรือบริษัทเอกชน ก็มักมีลาสเวกัสเป็นตัวเลือกต้นๆเสมอ ซึ่งมีการจัดประชุมเฉลี่ยปีละ สองหมื่น ครั้งเลยทีเดียว ผมจึงสรุปได้ว่า ปัจจุบันนั้นลาสเวกัสมีรายได้หลักๆอยู่สามส่วนด้วยกัน คือคาสิโน การท่องเที่ยว และการประชุม แต่ความโดดเด่นที่สุดของเมืองนั้น คงไม่พ้นเรื่องของการพนัน ซึ่งเป็นโมเดลให้เมืองในสหรัฐนำไปทำตาม เช่น แอตแลนติกซิตี้ และนิวออร์ลีนส์ หรือแม้กระทั่งหลายเมืองในโลก อย่างสิงคโปร์ หรือมาเก๊า ที่ Nevada Gaming Commission มีส่วนเข้าไปช่วยสร้างคาสิโนเสียด้วยซ้ำ คราวนี้ลองหันกลับมามองที่ไทยบ้าง ว่าถ้าหากเปิดคาสิโนถูกกฎหมายแบบลาสเวกัส แล้วจะเป็นยังไง ลาสเวกัส หากไทยมีคาสิโนถูกกฎหมายแบบลาสเวกัส จริงๆแล้ว เรื่องของคาสิโนถูกกฎหมายในไทย นั้นก็ถูกพูดถึงมานานพอสมควร เพราะเป็นตัวเลือกที่จะสร้างเม็ดเงินให้กับไทยไม่ได้ไม่น้อยเลยทีเดียว แต่ก่อนอื่น พวกผมขอเล่าก่อนว่า คาสิโนถูกกฎหมายทำงานกับระบบเศรษฐกิจของลาสเวกัสยังไง ตามโมเดลของ Nevada Gaming Commission โดยตั้งแต่ที่มีการตั้ง Nevada Gaming Commission ขึ้นมา การพนันของลาสเวกัสก็ถูกฟอกให้ขาวสะอาด มีการคุมเข้มเรื่องการโกงอบายมุขต่างๆ ที่แต่ก่อน รายได้ของคาสิโนจะวนเวียนอยู่กับธุรกิจซ่อง ซึ่งลาสเวกัสมีรายได้จากการพนันเฉลี่ย หกพัน ล้านดอลลาร์ต่อปี แต่เมื่อ Nevada Gaming Commission เข้ามา ก็เปลี่ยนเงินที่ได้จากคาสิโนไปลงกับโครงสร้างพื้นฐานของเมืองอย่างถนน สวนสาธารณะ และสิ่งอำนวยความสะดวกแทน โดยเฉพาะระบบการศึกษาของเมือง ก็ได้เงินอุดหนุนจากคาสิโนเหล่านี้เป็นส่วนใหญ่ด้วยเช่นเดียวกัน อีกทั้ง Nevada Gaming Commission ยังคุมเข้มในเรื่องของโซนของคาสิโน ที่ห้ามเด็กและเยาวชนเหยียบเท้าเข้าไปโดยเด็ดขาด รวมถึงการบังคับให้ลูกค้าศึกษากฎกติกาในการเข้าไปเล่นอย่างละเอียด ชี้ถึงโทษของการพนันอย่างชัดเจน เรียกได้ว่า Nevada Gaming Commission ต้องการ balance เรื่องของการพนันและจริยธรรมให้มากที่สุดนั่นเอง โดยหากไทยเซตระบบของคาสิโนตามแบบ Nevada Gaming Commission พวกผมคิดว่าสามารถตั้งคาสิโนแบบถูกกฎหมายได้แบบไม่ส่งผลกระทบต่อสังคมโดยรวม อีกทั้งยังเป็นการลดคาสิโนออนไลน์และบ่อนผิดกฎหมายที่มีอยู่เต็มไปหมดได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียว รวมถึงยังเป็นการสร้างความเข้าใจในเรื่องของการพนันในวงกว้างแบบชัดเจนว่ามีกติกาและโทษเป็นยังไงบ้าง ดังนั้นความคิดเห็นส่วนตัวของพวกผม คือคาสิโนถูกกฎหมายตามแบบ Nevada Gaming Commission จะทำให้สังคมไทยดีขึ้นกว่าเดิม เพราะการมีหน่วยงานและกติกาที่ชัดเจน ย่อมดีกว่าไม่มีอยู่แล้ว ทั้งนี้ทั้งนั้น พวกผมขอย้ำว่าต้องมีการคุมเข้มจริงจังแบบ Nevada Gaming Commission และอาจต้องใช้เวลาในการสร้างความเข้าใจเรื่องการเงินให้กับคนไทยอยู่พอสมควร เพราะกว่าที่ลาสเวกัสจะเปลี่ยนคาสิโนเป็นของตัวเองให้ขาวสะอาด ไม่เป็นพิษต่อสังคม และสร้างประโยชน์ให้กับเมืองได้ ก็ใช้เวลาร่วมๆ สามสิบ ปีเหมือนกัน
เอ๊ะ แต่เดี๋ยวก่อน Nevada Gaming Commission คืออะไร ผู้คุมกฎแห่งลาสเวกัส Nevada Gaming Commission คือกรรมการตรวจสอบความโปร่งใสของเกมการพนันต่างๆ ในคาสิโนที่ลาสเวกัส หน้าที่ของ Nevada Gaming Commission คือ ส่งเจ้าหน้าที่ไปตรวจเกมการพนันในแต่ละคาสิโนว่ามีความยุติธรรมและไม่ได้โกงลูกค้าที่มาใช้บริการ สอง ออกใบอนุญาตคนที่จะเข้ามาทำธุรกิจคาสิโนในลาสเวกัสทั้งหมด คนที่มีประวัติอาชญากรรมห้ามยุ่งเกี่ยวกับคาสิโนในลาสเวกัสทั้งหมด สาม ปราบปรามอาชญากรรมอื่นๆ เช่น การฟอกเงิน สี่ คุมเข้มห้ามเด็กและเยาวชนเหยียบเท้าเข้าไปในบริเวณคาสิโนเด็ดขาด ห้า บังคับให้ลูกค้าศึกษากฎกติกาในการเข้าไปเล่นอย่างละเอียด และชี้ถึงโทษของการพนันอย่างชัดเจน Nevada Gaming Commission จัดสรรรายได้จากการพนันให้เกิดประโยชน์ ลาสเวกัสมีรายได้จากการพนันเฉลี่ย หกพัน ล้านดอลลาร์ต่อปี เมื่อจัดตั้ง Nevada Gaming Commission เปลี่ยนเงินที่ได้จากคาสิโนไปลงกับโครงสร้างพื้นฐานของเมืองอย่างถนน สวนสาธารณะ และสิ่งอำนวยความสะดวก โดยเฉพาะระบบการศึกษาของเมืองก็ได้รับเงินอุดหนุนจากแหล่งคาสิโนนี้เป็นส่วนใหญ่